ระวังสไลเดอร์ป๊า แมคโครสไลด์ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าสิบล้อนี่ โอ้ เอาละฮะเริ่มแล้ว สิบล้อดูทรงแล้วไม่น่าจะได้เส้นนี้นะ วิ่งออกละ อ๋อ นี่ก็พี่หลงนะ แหมทีมงานจากชัยภูมิ มาซาโน่นนะซานี่เรา ยืนเท่ๆรออยู่ข้างล่างแล้วครับ หาที่ถ่ายลำบากแท้ ไหนเขียวแล้วครับมันเนี่ย
ได้ เจ็ดเที่ยวแล้วครับ
มามาจากไสครับกาฬสินธุ์บ่
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอหยังครับ
เขาวงครับ
เขาวงโอ้มาไก่ตัวเนี่ย
ครับ
อายุหอยเมกเด้อ
อ๋อครับครับ
หอยเมก <laughs> มาเรียนร่วมเพิ่นแต่
มาแล่นร่วมครับ
แต่ว่าก็อยู่ยาวๆเล่นบ่
แม่นครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด ไทยกาฬสินธุ์บ้านผมครับ มาแล้วฮะพี่หลงชัยภูมิ รู้สึกว่าจะมีแต่พี่หลงนะมี ซีรีส์ห้าแล้วก็มีซีรีส์หกนะครับ เอ็ม หก นะ แล้วก็จะมี เอ่อ สอง เค มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะปลายๆนะจะมี สอง เค ปนกันอยู่คันหนึ่งนะครับ ปนกันอยู่คันหรือสองคันนี่แหละฮะที่เหลือเป็นพี่หลงหมดเลยนะ โอเคฮะเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ควันขโมงเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวตั้งลำใหม่ครับผม หมายถึงตัวผมนะฮะ หาที่ยืนลำบากนะครับแล้วก็ เออเอาตรงตรงแถวๆนี้นะเอาจริงๆถ้าเดินมั่วซั่วนะ จมได้เหมือนกันนะครับ ดินน้ำขังฮะคุณผู้ชม ทำไมผมรู้สึกว่า doosan คันนี้มันเร็วๆครับ เออ ปีที่แล้วผมเห็นไปตัก ดินนะหินหิน นะรอบที่แล้วนี่เจอหินนะอาจจะช้าๆโหลดๆหน่อยนึง แต่มารอบนี้ผมรู้สึกว่ามันพลิ้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นคันเดิมนะคนขับก็ป๋าคนเดิมนะครับ แต่รอบนี้ตักดินนี่พลิ้วจังเลยนะ สุดยอด เอ็ม หก ครับผม เดี๋ยวแกต้องไล่เลนออกก่อนนะ ไล่ขี้เลนนะครับ โอ้โห ระวังสไลเดอร์ป๋า แมคโครสไลด์ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าสิบล้อนี่ โอ้ เอาละฮะเริ่มแล้ว สิบล้อดูทรงแล้วไม่น่าจะได้เส้นนี้นะ วิ่งออกละ อ๋อ ดีอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ไม่มีแดดนะฮะ เมื่อคืนนี้ก็ ร้อนๆกันอยู่พอตื่นเช้ามาเปิดประตูบ้านหนาวซะงั้น โอ้โห ป๋าสวัสดีครับ เมื่อกี้คุยกับป๋าคนขับนะฮะแกบอกว่าสองหกครับ แล้วก็ทำงานกันตั้งแต่เช้านะเลิกอีกทีหกโมงเย็นนะครับ โอ้ผมก็ลืมถามว่าพักเที่ยงกันไหมเนี่ย ไวดีแท้เจ้าสีส้มคันนี้แหม ผมชอบแท้ อ๋อที่แกมแกมมานะครับมี ยู ดี นะ ยู ดี มีแฮงนะครับคันหนึ่งแล้วก็มี สอง เค คันหนึ่ง ที่เหลือเป็น มิตซูบิชิกันหมดเลยนะครับ โอ้โหสิบห้านาทีแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเวลาไปอัพนี่มันจะไม่ไปนะ เพราะผมใช้เน็ตโทรศัพท์นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าใครเข้ามาชมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ขอบคุณทางทีมงานทุกคนนะครับรวมไปถึงผู้ติดตามทุกๆท่านนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ